เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda City ZX นะครับเป็นโฉม ZX แล้วเครื่องเกียร์ดีสีสวยครับ สดได้ผ่อนได้ด้วยนะครับคันนี้ผ่อนเพียงประมาณเดือนละ 1,900 เท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ครับออกรถ0 บาทไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย แม็กสวยยางนอกหนาๆเลยใช้กันอีกยาว เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็น แม็กใหม่ยางใหม่ครับ ขออภัยครับแม็กไม่ได้ใหม่ครับแต่ยางใหม่นะครับล้อแม็กยางใหม่เล่มครบแน่นอนครับ ภายในยังสะอาดไม่ขาดครับสวยๆเลยทั้งข้างหน้าข้างหลังเบาะหนังกระจกไฟฟ้า เกียร์ธรรมดาพร้อมใช้นะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่ชนแดน เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ปี 2007 นะครับฟรีดาวน์ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ